ส้มปอย
เจ้า
มึงเป็นผีบ้ากะ
มันได้เป็นผีบ้า แค่แค่อยากได้ผัวคนกรุงเทพต้องเป็นแม่ยิงล้านนา นุ่งสิ้นนุ่งผ้าแบบคนล้านนา แต่เฮามักลากมักซ่าเพื่อจะเอากว่านี้มันได้เป็นผีบ้าไปดูมาแล้วเจ้า
แสดงว่าอินหนังส้มปอยเนาะ
ส้มปล่อยเลิศนะเจ้าเนาะรวมความ perfect ของแม่ยิงล้านนาตึงแบบแสดงตึงแบบอ่าเป็นจริงนะตัวจริงแถมยังเป็นแม่ยิงล้านนาแถมยังตอนปะพระเอกมาได้แล้วนะเจ้าส้มป่อยนะเจ้าหนังเรื่องอ่าส้มป่อยเนี่ยมี ภาษากำเมืองนางเอกพระเอก อู้กำเมืองทั้งเรื่องเลยนะเจ้าม้วนม้วนพี่สาวสองพันก็ กับน้องโอเดตไปแสดงตัวเปิ้ลน้อยเป็นตัวประกอบนะเจ้าเจ้าในฉากของฟ้อนดีเนาะเจ้าหนังเรื่องนี้มีทั้งฟ้อนทั้งรำมีทั้งอู้กำเมืองมีทั้งความรักแล้วก็มี ความเชื่อของชาวบ้านแฝงอยู่ตัวแต่ที่สำคัญนะน้องส้มป่อยกระโดกกระเดกอ๋อถ้าเป็นกำเมืองว่าสลิดขนาดแต่เปิ้นสลิดในแบบฉบับของเปิ้นเป็นแม่ยิงแต่ใครได้ผัวคนกรุงเทพใครไปอยู่กรุงเทพเพราะอ่าถ้าจะเบื่อ ปัญหาว่าเบื่อ วิถีชีวิตเดิมๆจาก แม่ก็ขี้จมอยากเนาะว่าเจ้าบ้านก็อยากก็ว่าอันนั้นอันนี้กอกหูตั้งแต่น้อยๆว่าส้มป่อยกันเลยว่าอยากได้ผัวคนกรุงเทพอยากไปอยู่กรุงเทพบ่อยากอยู่บ้านเฮาและแล้วก็เจอคนกรุงเทพเนาะพอเจอคนกรุงเทพส้มป่อยก็ต้องอ่าคิดว่าตัวเก่าเป็นแม่ยิงล้านนาได้แรงบันดาลใจไปฝึกโอ้กำเมืองไปฝึกฟ้อนเหตุการณ์กระชุลมุนวุ่นวายหลายอย่างกับหนังเรื่องส้มป่อย หนังเรื่องนี้พี่สาวสองพันบอกได้เลยว่า พลาดมาได้เนอะทุกคนที่ที่ สนใจในเรื่องหนังเรื่องตลกนิดๆความรักอย่างประมาณนี้พลาดมาได้เลยทุกช็อตทุกฉากทุกซีนกระพริบตามาได้เลยพี่สาวสองพันยังน้ำตาซึม <laughs> เออน้ำตาซึมฉากไข้หัวก็ไข้หัวฉากน้ำตาซึมนี่อืมบอกได้เลยน้องโอเดตบอกเอาทิชชู่ส่งพี่สาวสองพันเอาซับน้ำตาอย่าปี้แล้วเจ้าให้ยอมรับ <laughs> ม่วนเนาะพระเอกก็หล่อนางเอกก็งามอู้กับเมืองทั้งเรื่องเลยนะเจ้าแล้วก็มีศิลปินดัง บ้านเฮามีเน็ตไอดอลหลายคนมากนะเจ้าแล้วก็เพลงประกอบก็เป็นเพลงของไม้เมืองเหินฟ้าล้านนาไทยก็แสดง อ่าผ่องพันธ์แม่ลูกปากเปียะก็เป็นนักแสดงจ้างซอศิลปินทำหลายๆคนที่เราไม่ได้เอ่ยนามต้องสุมาเนอะพี่สาวสองพันจำได้บ่หมดเพราะว่าปนยกมือฟ้าล้านนามาไว้ที่หั่นหมดเลยเนาะทุกฉากกระพริบตามาได้เลยประทับใจทุกฉากเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวเป็นเมืองมดนะเจ้าและที่สำคัญพี่สาวสองพันกับน้องโอเดตนะเป็นนักแสดงเปิ้ลท่านน้อยนะเจ้าไปดูกันนะเจ้าเนาะเจิญไปดูส้มป่อยกันนะเจ้าเข้าโรงฉายวันที่สี่พฤศจิกายนนี้แล้วนะเจ้าพี่สาวสองพันนะเจ้าประทับใจน้องส้มป่อยวันนี้ขอเป็นน้องส้มป่อยแห่งกรรมแต่ไม่ได้เป็นผีบ้านะเจ้า <laughs> ไปดูกันนักๆนะเจ้าส้มป่อย เจ้า